สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกบทสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมา แล้วก็เต็มไปด้วยอารมณ์มาก ๆ เลยนะครับ ของ Luke Shaw แบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
ค่ะ ได้เห็นข่าวนี้เหมือนกันค่ะ
ครับ คือมันเป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมที่ทีมแพ้ ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ที่เอ่อสำคัญมากอาจจะส่งผลถึงโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเลย
ค่ะ เป็นเกมที่น่าผิดหวังจริง
เขาถึงกับใช้คำว่ามันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยทีเดียวครับ
ๆ โห แรงเหมือนกันนะคะคำนี้
ครับ เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกม เป้าหมายเราก็คือจะมาลงรายละเอียดกันถึงความรู้สึกจริง ๆ ของชอ แล้วก็เอ่อการประเมินผลงานของแมนยูไนเต็ดทั้งทีม แล้วก็คุณภาพผู้เล่นในฤดูกาลนี้ด้วยครับ
อืม ก็น่าสนใจค่ะ
คือเปิดมาเขาก็ยอมรับเลยนะครับ แบบไม่กักเลยว่า ฤดูกาลนี้มันไม่ดีพอ
ชัดเจนมากค่ะ
คำสั้นๆนะครับ แต่ฟังแล้วอืม น้ำหนักเยอะมาก
ใช่ค่ะ คือการที่ผู้เล่นระดับซีเนียร์ประสบการณ์เยอะขนาดนี้ออกมายอมรับแบบนี้มันก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือเขาไม่ได้หยุดแค่นั้น
ครับ
เขากล้าตั้งคำถามถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยออกสื่อเลยนะคะ เขาพูดทำนองว่า พวกเราในฐานะผู้เล่นต้องตั้งคำถามตัวเองว่าดีพอสำหรับแมนยูไนเต็ดหรือเปล่า
โห อันนี้แรงจริงครับ การพูดแบบนี้ออกมา มัน มันไม่เสี่ยงเหรอครับ แบบว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวหรือว่ายังไง
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก มันก็เหมือนดาบสองคมนะคะ ด้านหนึ่งอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมพูดแบบนี้ทำลายกำลังใจกันหรือเปล่า
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งถ้ามองในบริบทของสโมสรที่เอ่อมีมาตรฐานสูงมากๆอย่างแมนยูไนเต็ดเนี่ย คือประวัติศาสตร์เขามันยิ่งใหญ่ คว้าแชมป์มาเยอะแยะ
ใช่ครับ ระดับโลกเลย
ค่ะ เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ แต่พอผลงานปัจจุบันมันอ่ามันห่างไกลจากจุดนั้นมากๆ
ห่างเยอะจริง ๆ ครับ
บางทีมันอาจจะต้องการใครสักคนไหมคะ ที่กล้าพูดความจริงออกมาดัง ๆ แม้จะฟังแล้วเจ็บปวดก็ตาม
อืม อาจจะเป็นการกระตุ้น
ก็เป็นไปได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นสัญญาณของความกดดันที่มันมหาศาลจริง ๆ หรือเออรอยร้าวบางอย่างในทีมที่ทำให้เรื่องข้างในมันหลุดออกมาข้างนอกแบบนี้
ประเด็นเรื่องมาตรฐานสโมสรนี่ชัดเจนมากครับ แล้วมันก็ยิ่งทำให้คำพูดของชอที่เขาเน้นเรื่องความรับผิดชอบของผู้เล่นเองเนี่ย มันดูมีน้ำหนักขึ้นไปอีก
ค่ะ
เขาบอกเลยว่า พวกเราคือคนที่อยู่ในสนามที่ต้องทำผลงานให้ได้ คือชี้มาที่ตัวเองกับเพื่อนร่วมทีมเลยไม่ได้โทษอย่างอื่น
ใช่ค่ะ ไม่โทษโค้ชไม่โทษแผน แต่พูดถึงคนเล่นในสนาม แล้วเขาก็ยังเอ่อกล่าวขอโทษแฟนบอลด้วยนะคะ
อ๋อครับ เห็นอยู่เหมือนกัน
บอกว่าทำได้แค่ขอโทษแฟนๆ ที่แบบว่ายังตามเชียร์ตลอด แม้ทีมจะอยู่ในฤดูกาลที่ยากลำบากและเลวร้ายขนาดนี้
อืม อันนี้ก็สะท้อนความกดดันเหมือนกันนะครับ ว่าพวกเรารู้สึกว่าทำให้แฟนๆผิดหวัง
แน่นอนค่ะ แฟนบอล ManU คาดหวังสูงอยู่แล้ว พอผลงานเป็นแบบนี้ นักเตะก็คงรู้สึกแย่จริง
มีประเด็นหนึ่งที่ผมสังเกตคือเรื่องวิธีการสื่อสารของเขาเนี่ย เขาเลือกพูดเรื่องการตั้งคำถามถึงคุณภาพผู้เล่นกับสื่อเลยหลังเกมจบ
ๆ เออคือไม่ได้ไปเคลียร์กันข้างในก่อน
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะเขายืนยันความคิดนี้กับสื่อด้วย
อืม อันนี้ก็น่าสนใจในแง่ dynamic ในทีมนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเหมือนเขาก็ยังปกป้องผู้จัดการทีมอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับครับ เขายังแสดงความเชื่อมั่นในตัวเอริกเทนฮากอยู่ บอกว่าผู้จัดการทีมมีแผน แล้วก็รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สโมสรต้องการ
ค่ะ
และตัวเขาเองก็มั่นใจว่าจะพลิกสถานการณ์ได้
อ้าว กลายเป็นว่ายังเชื่อมั่นในโค้ชแต่ตั้งคำถามกับเพื่อนร่วมทีม
ประมาณนั้นเลยครับ มันเลยทำให้เราคิดว่า เอ๊ะ ตกลงปัญหาหลักในมุมมองของชอเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ อยู่ที่ทัศนคติ คุณภาพผู้เล่น หรืออะไร เพราะดูเขายังศรัทธาในแนวทางของผู้จัดการทีมอยู่
ค่ะ มันก็เลยดูซับซ้อนขึ้นไปอีก
สรุปแล้วบทสัมภาษณ์นี้มันเหมือนเออเปิดแผลให้เราเห็นภาพข้างในทีมที่กำลังลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ เต็มไปด้วยความผิดหวัง การยอมรับความจริงแบบเจ็บจัด
ค่ะ การตั้งคำถามถึงคุณภาพกันเอง
แล้วก็การตระหนักถึงช่องว่างที่มันห่างเหลือเกิน ระหว่างผลงานตอนนี้กับเอ่อมาตรฐานในอดีตของสโมสร
ใช่เลยค่ะ การที่ผู้เล่นระดับนี้ออกมาพูดแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องปกติเลย มันบอกถึงความผิดหวังที่มันคงลึกมากๆจริง ๆ ครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเพื่อกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม หรือเอ่อสะท้อนปัญหาให้ผู้บริหารรับรู้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบได้
น่าคิดตามจริง ๆ ครับ เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่ชอยอมรับออกมาตรงๆนะครับ บวกกับความเชื่อมั่นที่เขายังมีให้ผู้จัดการทีมเนี่ย
ค่ะ
คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือ แล้วอะไรล่ะคือการเปลี่ยนแปลงที่มันต้องเกิดจากข้างในจากตัวผู้เล่นเอง หรือว่ามันต้องเป็นการปรับทัศนคติแบบไหน
อืมจำเป็นแค่ไหน
ใช่ครับ ที่มันจำเป็นมาก ๆ เพื่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปสู่จุดที่ควรจะเป็นได้อีกครั้ง หรืออย่างน้อยก็ลดช่องว่างระหว่างความเป็นจริงที่น่าผิดหวังตอนนี้ กับเกียรติประวัติที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรในอดีตให้ได้นะครับ
เป็นคำถามที่ตอบยากแต่ก็น่าสนใจมาก ๆ ค่ะว่าพวกเขาจะหาทางออกเจอได้ยังไง เรื่องบทสัมภาษณ์ล่าสุดของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ที่เขาออกมาเปิดใจหลังทีมเอ่อพลาดท่าในฟุตบอลยุโรป แล้วก็เจอกับฤดูกาลที่ต้องบอกว่าน่าผิดหวังจริง ๆ ค่ะ ที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้ มีหลายประเด็นเลยที่เราอยากจะหยิบมาคุยกัน มาดูกันว่ามุมมองของกัปตันทีมคนนี้เป็นยังไง ทั้งเรื่องผลงานทีม เอ่ออะไรที่เขาคิดว่าต้องเปลี่ยน แล้วก็เรื่องอนาคตของเขาเองด้วยค่ะ เริ่มกันที่ความรู้สึกหลังเกมล่าสุดเลยไหมคะ เหมือนเขาจะพูดค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย
ครับ เขาพูดชัดเจนมากว่าความแตกต่างในเกมนั้นน่ะมันง่ายๆเลยคือทีมสร้างโอกาสได้ แต่จบสกอร์ไม่ได้ ในขณะที่คู่แข่งทำได้ คือฟุตบอลมันก็ตัดสินกันตรงนี้แหละครับ
อืม ก็คือยอมรับเรื่องความเฉียบคมว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับ แล้วเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ คือเขามองไปถึงภาพรวมทั้งซีซั่นเลย ใช้คำว่าไม่ดีพอ แล้วก็ไม่ใกล้เคียงกับมาตรฐานที่ทีมควรจะเป็นเลยครับ
โห กัปตันทีมพูดเองแบบนี้เลย
ถ้าพูดแบบนี้มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มันดูเหมือนเขาไม่ได้โทษปัจจัยภายนอกอย่างเดียว มีพูดถึงเรื่องความรับผิดชอบของผู้เล่นเองด้วยไหมคะ เหมือนเคยได้ยิน Luke Shaw พูดทำนองนี้มาก่อน
มีครับ มีครับ เขาเห็นด้วยกับชอเลย แล้วก็เน้นย้ำว่าสำหรับตัวเขาเองนะ เขาก็รู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีพอ แล้วก็อยากให้ทุกคนในทีมกลับไปมองตัวเองเหมือนกัน คือไม่ใช่ชี้นิ้วโทษคนอื่น
อือฮึ
ซึ่งผมว่าการที่กัปตันกล้าพูดถึงข้อบกพร่องตัวเองแล้วกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมแบบนี้มันเอ่อมันดูมีความเป็นผู้นำมากกว่าการแก้ตัวไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วประเด็นเรื่องที่ว่าสโมสรต้องการการเปลี่ยนแปลงล่ะคะ เห็นว่าเขาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ เขาบอกว่าสโมสรต้องการการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง แล้วเขาก็เชื่อว่าทุกคนในสโมสรรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว
อืม แล้วเขาได้ลงรายละเอียดไหมคะว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
อ๋อ ไม่ครับ คือเขารีบออกตัวเลยว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะมาบอกว่าต้องเปลี่ยนตรงไหนอะไรยังไง ซึ่งผมว่าอันนี้เขาวางตัวได้ฉลาดนะ คือรู้ว่าปัญหามันใหญ่กว่าในสนามแหละ แต่ก็ไม่ก้าวล่วงหน้าที่ของฝ่ายบริหารหรือโค้ช
ก็คือรู้ว่าต้องเปลี่ยนแต่รายละเอียดให้คนที่มีหน้าที่จัดการไป ว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นครับ สิ่งที่ผู้เล่นทำได้ก็คือพยายามพัฒนาตัวเองในสนามทำให้ทีมดีขึ้นในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบ
มีคำถามที่เอ่อค่อนข้างจี้ใจดำเหมือนกันนะคะ เรื่องอนาคตส่วนตัวของเขาโดยเฉพาะพอทีมไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเนี่ย มันก็มีผลกระทบแน่
ครับครับ โดนถามเรื่องนี้เหมือนกัน และเขาก็ตอบชัดเจนนะครับว่าเรื่องเงินน่ะไม่เคยเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจของเขาเลย
ๆ อ๋อเหรอคะ
ครับ เขาบอกว่าเคยเล่นยูโรปาลีกมาแล้ว สิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ คือการได้แชมป์ได้ถ้วยรางวัล แล้วก็ได้ลงเล่นในรายการที่ใหญ่ที่สุดอย่างแชมเปี้ยนส์ลีก
ซึ่งปีหน้าจะไม่ได้เล่น
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยานส่วนตัวของเขานะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับความจริงว่าสถานการณ์ปัจจุบันของทีม มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เป้าหมายสูงสุดของเขาเท่าไหร่
แต่ถึงแม้ว่าผลงานทีมจะไม่ดี แล้วอนาคตตัวเองก็อาจจะยังไม่แน่นอนเท่าไหร่เนี่ย มีจุดหนึ่งที่เอ่อหลายคนอาจจะแปลกใจนิดหน่อย คือเรื่องที่เขายังสนับสนุนผู้จัดการทีมคนปัจจุบันมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือเขาแสดงความเชื่อมั่นแบบเต็มที่จริง ๆ ใช้คำประมาณว่าไม่ต้องสงสัยเลย ว่าผู้จัดการทีมคนนี้แหละ คือคนที่ใช่สำหรับอนาคตของสโมสร
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ ไม่ว่าตัวเขาเองจะยังอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่าก็ตามนะ เขามองว่าผลงานแค่ซีซั่นเดียว หรือช่วงเวลาสั้นๆ เนี่ย มันวัดความสามารถทั้งหมดของผู้จัดการทีมไม่ได้
อืม ก็เป็นการให้กำลังใจที่แข็งขันมากนะคะ จากปากกัปตันทีมเองเลย
ครับ การที่กัปตันทีมที่ก็ผิดหวังกับผลงานเหมือนกัน ออกมาปกป้องแล้วก็เชื่อมั่นในตัวผู้จัดการทีมขนาดนี้ ผมว่ามันเป็นการส่งสัญญาณที่เอ่อค่อนข้างสำคัญนะ ทั้งต่อบรรยากาศในทีม แล้วก็อาจจะต่อการตัดสินใจของบอร์ดบริหารด้วยครับ
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมา บทสัมภาษณ์นี้ของ Bruno Fernandes ก็เผยให้เราเห็นหลายแง่มุมเลยนะคะ ทั้งความผิดหวัง การยอมรับความจริงแบบตรงๆ ไม่อ้อมค้อม การมองเห็นว่าสโมสรต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ความมุ่งมั่นส่วนตัวของเขาที่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แล้วก็ที่สำคัญคือการยืนหยัดหนุนหลังผู้จัดการทีมอย่างเต็มที่เลย เป็นมุมมองจากผู้นำในสนามโดยตรงเลยค่ะ
ครับผม แล้วมันก็ทิ้งท้ายคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะ คือการที่ผู้นำทีมยอมรับว่าผู้เล่นต้องรับผิดชอบตัวเอง ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก แต่ในขณะเดียวกันก็ชี้ว่าสโมสรเองก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างที่ใหญ่กว่านั้นด้วย
ค่ะ
จุดที่แฟนบอลคาดหวังอีกครั้ง อันนี้น่าคิดต่อครับ ควันหลงยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดแพ้สเปอร์ไป ศูนย์หนึ่ง วันนี้เราจะมาลองแกะดูฟอร์มผู้เล่นปีศาจแดงกันหน่อย จากบทวิเคราะห์หลังเกมนะครับ ที่เขาให้คะแนนให้คำวิจารณ์กันมา ก็น่าจะพอเห็นภาพแหละครับว่า เอ๊ะ ในสนามมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบไปไม่ถึงแชมป์เนาะ
ใช่ค่ะ คือการดูฟอร์มในนัดชิงเนี่ยมันน่าสนใจตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะความกดดันมันสูงมากจริงๆ แล้วปัจจัยเรื่องใจ เรื่องสมาธิอะไรพวกนี้มันส่งผลเยอะเลย แล้วจากข้อมูลที่เอ่อเราดูกันมาเนี่ย บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ชี้ไปทางเดียวกันนะคะว่า ผู้เล่นตัวหลักๆของยูไนเต็ดหลายคนเลย ฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานไปเยอะมาก ซึ่งแน่นอนมันก็ส่งผลกระทบต่อทีมเต็มๆเลยค่ะ
โอเค งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อย ที่เห็นชัดๆ เลยจากบทวิเคราะห์ส่วนใหญ่คือแดนกลางนี่มีปัญหาหนักเลยนะครับบรูโน่ แฟร์นันเดสกับกาเซมิโร่เนี่ยเอ่อได้แค่คนละ ห้า คะแนนเอง
โห น้อยมากนะคะ
ใช่ครับ บทวิเคราะห์บอกว่าแทบไม่มีส่วนกับเกมรุกเลยบรูโน่ก็เหมือนเคยที่แบบสร้างสรรค์เกมได้ตลอด คราวนี้ทำไม่ได้
อือฮึ
ส่วนกาซิมิโร่ก็ดูเอ่อขาดความดุดันไปเยอะเลย มันเหมือนเครื่องยนต์หลักมันดับไปเลยไหมครับแบบนี้
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์มองคล้ายๆกันว่า มันไม่ใช่แค่ฟอร์มส่วนตัวตกนะคะ แต่มันส่งผลเป็นลูกโซ่เลย คือทำให้เกมรุกของยูไนเต็ดมันดูแบบว่า ตื้อไปหมดขาดการขับเคลื่อนจากแดนกลางไปเลย แล้วพอมองไปที่เกมรับนะคะ อืม ก็มีจุดที่น่ากังวลเหมือนกัน ที่บทวิเคราะห์พูดถึงเยอะๆ ก็คือการสื่อสารกันระหว่างองเดรโอนาน่าที่ได้ ห้า คะแนน กับเลนี่โยโร ห้าจุดห้า คะแนน มันดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วก็มี Luke Shaw ที่ได้น้อยมากแค่ สี่จุดห้า คะแนนเอง โดนวิจารณ์หนักเลยว่าดูตื่นตื่นล้นลนๆนะครับ แล้วบทวิเคราะห์ก็ชี้ว่ามีส่วนกับการเสียประตูด้วย
อืม ใช่ค่ะ
รวมถึงเมสันเมาท์ก็ สี่จุดห้า เหมือนกัน ที่แบบแวบแรกดูเหมือนจะดี แต่เอ้า สักพักก็หายไปจากเกมรุกซะงั้น
ประเด็นของชอนี่น่าสนใจค่ะ คือบทวิเคราะห์เขาเจาะจงไปที่จังหวะนั้นเลย จังหวะที่เอ่อปล่อยให้เบรนแดนจอห์นสันของสเปอร์หลุดเข้ามาค่อนข้างง่าย แถมยังเข้าสกัดพลาดอีกจนนำไปสู่การเสียประตูในที่สุดนะคะ ซึ่งเขามองว่าตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเลย แม้ว่าจะมีบางคนที่ทำได้ค่อนข้างดีตามมาตรฐานอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ หกจุดห้า คะแนน ก็ถือว่าคุมเกมรับได้นิ่งพอสมควรนะคะ หรืออย่างอมัดเดียโลก็ หกจุดห้า เหมือนกัน คนนี้พอได้บอลแล้วดูวูบวาบดีสร้างความปั่นป่วนให้สเปอร์ได้ตลอดเลยค่ะ
อืม แต่ว่าลำพังแค่ไม่กี่คนมันก็คงแบกทีมไม่ไหวจริง ๆ แหละครับ ตัวสำรองอย่างอเลฮันโดร กานาโช ลงมาก็พอใช้ได้นะ ได้ หก คะแนน ก็ดูมีแววจะสร้างความแตกต่างได้บ้าง แต่เหมือนภาพรวมเครื่องจักรมันติดขัดไปหมดแล้วจริง ๆ กองหน้าอย่างรัสมุสฮอยลุนเนี่ย บทวิเคราะห์ให้ ห้า คะแนน บอกว่าขยันวิ่งดีแต่ก็ดูโดดเดี่ยวไปหน่อย
อืม ค่ะ
ส่วนโจชัวเซิร์กซีที่ลงมาแทน อันนี้ได้แค่ สี่ คะแนน แทบไม่มีบทบาทอะไรเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนภาพชัดเจนเลยว่า ฟุตบอลเล่นกันเป็นทีมจริง ๆ พอแกนหลักหลาย ๆ คนพร้อมใจกันฟอร์มหลุด โดยเฉพาะตัวสร้างสรรค์เกมรุก แล้วก็ดันมีความผิดพลาดส่วนบุคคลในเกมรับ เกิดขึ้นในจังหวะสำคัญอีก มันก็ยากมาก ๆ เลยค่ะ ที่จะพลิกสถานการณ์ในเกมใหญ่ ๆ กดดันสูง ๆ แบบนี้ได้
สรุปจากข้อมูลจากบทวิเคราะห์ตรงหน้าก็คือ ความผิดหวังครั้งนี้ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเอ่อปัจจัยสำคัญเลยก็มาจากฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานของผู้เล่น คนสำคัญหลายตำแหน่งมาก ๆ พร้อม ๆ กัน ทั้งเกมรุกทั้งเกมรับ มาเลยทำให้ภาพรวมออกมาเอ่อไม่เป็นอย่างที่แฟน ๆ คาดหวังกันไว้นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีมุมที่น่าคิดต่อนะคะ คือบทวิเคราะห์อันเนี้ยมันก็วัดผลจากเกมเกมเดียว ซึ่งเป็นนัดชิงที่มีความกดดันมหาศาลจริง ๆ คำถามที่น่าสนใจก็คือ ฟอร์มที่เราเห็นในวันนั้นนะคะ มันบอกถึงศักยภาพจริง ๆ ความสามารถจริง ๆ ของผู้เล่นคนนั้นๆ หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่ผลกระทบจากความกดดันจากสถานการณ์เฉพาะหน้าในวันนั้นแค่นั้นเอง อันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่ต้องติดตามดูกันยาวๆต่อไปค่ะว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงกันแน่